สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องแม่จัดให้ ชาแนล วันนี้ผมจะมารีวิวหูฟังเล่นคอมอันแรกของผมเลยนะครับ
ในชีวิตเลยปะ
ใช่ครับมาเดี๋ยวผมจะแกะให้ดู
แกะดีๆแกะดีๆซื้อมาจากไหน
ซื้อมาจาก Shopee ครับ
ราคาเท่าไหร่
ไม่รู้ครับ
คือได้ฟรีหมดอะไม่ต้องจ่ายตังค์ใช่ป่ะ
อุ้ยอะไรอะทำไมเป็นเนี่ย
โอ้กล่องแตกกล่องแตกเอาเร็วๆเรียกออกมาทำไมเป็นแบบนั้นน่ะโอ้ ปาดดีๆดิปาดดีๆดิ เรียบร้อยไปแล้วเนี่ย ทำไมกล่องเปิดแบบเนี้ย ว้ายดูกล่องดิ
ถ้าทำไมกล่องมันถึงเปิดนะแม่ยังแคปอยู่
ว้ายดูดิ
อย่างบ้าน
ว้ายสินค้าเป็นไงเสียหายไหม
ไม่ครับรุ่นเกม Hair Dead
เกมเฮดเซ็ต
โอ้ของหลุดออกมาจากกล่อง ตายเลย
มีไฟ RGB ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็แบบฟังเพลงได้ด้วยนะครับ ผมขอลองไซส์เลยครับ
โอ้ทำไมปลั๊กทั้งสองอันนะโอ้ไม่ด้วย
ฮัลโหล เอ๊ะ ไมอยู่ไหน้อะ
โอ เต็มสเต็ปเลย
ไมอยู่ไหน
อยู่ที่คอไงน่ะ ดึงออกมาสิเออ
Hair
ไว้ไกลๆก็ได้
Hair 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 ว้าวว้าวว้าว
เอาอะไรมากกับราคา100 กว่าบาท
ขาว
ไหนอะไฟอะเปิดไฟตรงไหนอะ
ผมยังไม่ได้เสียบจะมีไฟได้ไงมีไมค์กับลำโพงเสียบไปตรงนี้
นี่ไง มีที่เปิดว่าแบบที่เขารีวิวกัน
ก็ใช้ไปก่อนแล้วกัน
ก็แบบ
ดูกล่องเลยเปิด
gaming ทุกคนแบบ
คือเละอะกล่องอะ
gaming เลยอะ
ทำยังไงอะเปิดกล่องมีคนเปิดดูเปล่าเผื่อเป็นกล่องสุ่มอะไรประมาณเนี้ย
ไม่มีนะไม่มีรอยแกะนะ
ก็เลยเปิด
อ๋อรู้แล้วผมไม่อันนั้นกันไม่
ไม่มันเป็นแบบนี้ตั้งแต่พ่อเห็นแล้ว
แบบ
โอเคเดี๋ยวลองใช้ยังไงเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังอีกทีกัน
ถ้าผมใช้เมื่อไหร่เดี๋ยวผมมารีวิวนะมันดีไหมก็
เราไปใช้ดิโอ้ไม่มีรูเสียบอีก
รีวิวต่อเลยไหม
นี่มาเสียบดูเลยเสียบดูเลยกลัวอะไรล่ะตู่ มีช่อง USB ให้เสียบเปล่า สายยาวแค่ไหน
ถ้าเสียบแล้วเดี๋ยวผมจะเล่น Roblox ให้ดูหน่อย
ไมค์ต้องอยู่ทางซ้ายหรือทางขวาวะ
ทางนี้ไงครับ
แล้วทำไมมันจะไปอยู่ทางนี้ได้ไงเมื่อ
ก็มันอยู่ทางนี้ไง
มันจะไปถึงคางได้ไงอันนั้นนะ
แล้วมันจะพูด
มันต้องอยู่ทางซ้ายป่ะ
นิดเดียวมันก็ได้กินแล้ว
ต้องอยู่ทางซ้ายเนี่ย อยู่ทางนี้ป่ะ
ว่า อะไรเนี่ย โอ้ยแล้วมันไม่เข้า
โอ้ยมันต้องอยู่ทางโน้นดิสายมันจะอยู่ฝั่งโน้น
มันต้องอยู่ทางนี้ไม่ใช่เหรอ
อยู่ตรงนี้มันก็สั้นเลยดูดิ
มา
จิ้มลูกตา
เพราะอันนี้มันชี้มาทางนี้แล้วจะให้ไปอยู่ทางนู้นได้ไง
โอ้ย โอ้ย
เออเนี่ยมันอยู่อย่างเงี้ยมันจะให้มันจะถึงได้ไงอ่ะเอาไว้อย่างนั้นไง
ว้า
มันจะไปถึงได้ไงอ่ะมันไม่ใช่
ว ทางซ้ายก็ได้
อ๋อถ้าเกิดคอม
เรามาต่อกันเลย
CPU มันอยู่ฝั่งนี้มันก็จะไม่เกะกะแต่นี่
ตึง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 
จริงๆไอ้รูนี้มัน
CPU มันอยู่ฝั่ง
ตึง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 
ต้องมีไฟนะเนี่ย
CPU มันดันอยู่ฝั่งนู้น
ตึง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 
หาไม่เจออีกอ่ะ จะไปเสียบไม้ตรงไหนวะ โอ้ยมองไม่เห็นเนี่ยไปฉายไปเลย
อันนี้มัน
เอาโทรศัพท์เปิดแฟลชดิ
ไม่เอาดีกว่า
เอามาถอดออกมาก่อนเลยเปิดแฟลชดิ เปิดไฟฉายดิ มองไม่เห็นเนี่ย ตัดออกไปก่อน อ้าว ถ้าดึงออกมันก็หมดสิ มันจะไปเหลืออะไร ไหนลำโพงอีกเหรอ หลวมจังอ่ะ
เอายัง
สีเขียวสีแดง
เย้เฮ้เฮ้
ดังเปล่า
ดังตึ้ง
ดังไหม
แป๊บนึงเข้าเกมอยู่ ดังดังดัง เดี๋ยว
ไหนขอฟังดิ
เอาเสียงขึ้นอีกไหม
ไหน
เอาเสียงขึ้นไหม
เปิดดิ เอาเบาเท่านี้พอ รอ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 โจ๊ะโจ๊ะ เราจะพูดกับใครถึงจะได้ยิน
พูดกับคน พูดกับ คนที่ไหน
ใส่แล้วก็จะประมาณนี้นะ
นี่นะครับมันเท่มาก
มีไฟด้วยมีไฟหูเขียวนะ
นี่ เกม Roblox ที่ผมลงไป
ฝากติดตามด้วยนะครับผม
ก็ผมจะทำช่องต่อไปนะครับให้คนติดตามเยอะๆนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
สำหรับคลิปนี้
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปติดตามช่องแม่จัดให้ ชาแนลถึง 3,000 sub ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเลยครับ